นั่นคือทรัพย์สิน
อาจารย์เคยมีเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ที่แบบไม่รู้ทำผิดแล้วลดตัวลงมาเป็นทาสมีไหม
มี
ใครอ่ะ
อาจารย์ก็ไม่ไม่แน่ใจนะว่าว่าว่าเป็นใครมั่งแต่ว่ามีไหมมี
อืม
อย่างก็นึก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 ถึงเนี่ยโกษาธิบดีเหล็ก
อืม
ใช่ไหมซึ่งโดนโทษกับพระนารายณ์
ครับ
โกษาธิบดีเหล็กก็ตายแต่ลูกน่ะลูกก็โดนลดฐานะลงไป
อืม
แต่ไม่ได้ลดฐานะถึงหนักเป็นทาสนะ
อืม
ลดลดฐานะจากที่จะเป็นคนเนี่ยก็ลดฐานะลงไป
ครับ
แล้วก็ลิฟเป็นบาทจาริกาหรือลิฟเข้าหลวงหมดเลยสมมุติว่าเกิดมีขุนนางคนใดคนหนึ่งเกิดกบฏแล้วกบฏไม่สำเร็จอ่ะอย่างง่ายๆเลยอุปราชจันทร์กับแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์กับคุณวรวงศาเพราะเขามีทาส
อืม อืม อืม
เขาโดนยึดหมดเลย
อืม
ไอ้ขุนนางบางคนก็โดนยึดที่เป็นพวกก็โดนยึดแล้วก็ลดบทบาทลงเป็นทาสหมดเลย
อืม
พอพี่น้องพี่น้องขุนวรวงศาแม่แม่อยู่หัวศรีศรีสุดาจันทร์พี่น้องอุปราชจันทร์หรืออะไรนะหรือขุนนางที่อยู่อ่ะโดนลดตัวลงมาหมดเลยให้เป็นทาสหมดเลย
อุ๊ยแต่กฎหมายเขาก็แรงเหมือนกันนะ
แรงแรงแต่เขาว่าถามว่าเขาไม่จะเป็นน่ะเขาไม่ฆ่าหรอก
อืมอืม
ใช่ไหมและถ้าประเภทที่ว่าอย่างนั้นน่ะรู้รู้ข่าวว่าเฮ้ยแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์เสด็จทางนี้นะเอาคาบข่าวไปบอกเนี่ยเองก็สามารถเลื่อนชั้นขึ้นมาได้นะเว้ยเป็นขุนนางได้
อ๋อ
เพราะนั้นอย่าไว้ไว้อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองใช่ไหม
โอ้โหเมื่อก่อนนี้ก็ต้องระระแวงระวังคนใกล้ตัวหมดเลยดิอาจารย์
ช้างสารงูเห่าฆ่าเก่าเมียรักเออฆ่าเก่าก็คือทาสแหละ
เมียรัก อืม
ท่านเปรียบไว้นักอย่าได้วางใจ
นี่ไงในเพลงก็มี
เอ้ย ใช่ไหม
รักเก่าที่บ้านเกิดป่ะอาจารย์
ไม่
เพลงนี้เพลงอะไรนะชื่ออะไรผมจำไม่ได้
อย่าพูดถึงรักเก่ามันเกิดเมียกูดูอยู่
น้ำตาจ่าโท
ใช่ เมียกูดูอยู่เดี๋ยวกูจะโดนเมียถีบเอา
โอเคเรา
รักเก่ามันเกิด